จันจีรา
มาแล้วจ้า
สุริยะราชัน
ที่สำคัญจะ
อะไรกันเนี่ย
เชียงโสบู
สุริยะราชันถ้าแบบนี้มันหมายความยังไงเอาอีนั่นมาไว้ที่นี่แล้วเอาอีนี่ไปไว้ที่ไหนเล่า
ก็ไว้ที่เก่าสิจ๊ะ นี่ไม่ได้เอาไปไหนซะหน่อย
เอาไว้ที่เก่าเลย
ไม่ยอม
ใครอะเบคะ
ใครอ่ะ
ไม่มีอะไรจ้ะ แค่คนรู้จัก
เนี่ย แล้วเขามาหวีควายได้ยังไง
หัวใจละทดกดเก็บมันปวดเจ็บเสียจริง
เชียงโสบู
นี่
กลับไปก่อน
เหมือนถูกสอกนกนี่เฮ้ย
เธอเป็นใคร
เหมือนมวยถูกชิงตำแหน่ง
ไม่ยอมนะไม่
อยู่นี้นะมายืนพนอพนาวอยู่กับอีข้าวดอกจาน
หญิง
เชียงโสบู
ไอ้พูดทำไมพี่ไม่ มาหา
ทำไมพูดจาแบบนี้
จึงปล่อยให้หน้า
ยอมนะเพคะ
น้องแห้งพอยอดชาย ควายเล็ก
โอ้ยเป็นควายเลย
ไม่เลือกนาเล็กนาน้อยเห็นนาใครใหญ่ก็ไทยเสียบ่อย
หมายความว่ายังไง อยู่เดี๋ยวนี้นะ
รู้ไหมน้องคอยส่วนแบ่ง
เดี๋ยวนะ
มาแอบไทย ชายเดียวไม่เลือกไฟเขียวไฟแดง
เชียงโสบู
ผมฉันไม่ยอม
ระวังตัวนะเพคะองค์หญิง ว่าแบบนี้ได้ยังไงอ่ะไอ้โอ๊ยอย่านะ
อย่านะอย่าหมาหมูนะ
ปอย
เดี๋ยวมา นี่
ขอบคุณครับ
ว่าเหรอ
เดี๋ยว
สักครู่นะคะ
มาเลย มานี่จ้ะที่รัก
อุ้ย
รับรางวัลก่อน
น่ารักที่รักขอบคุณนะคะ
ที่รักอะไร ใช่เหรอ นี่กูมันนะ
พยา
กลับไปก่อนเชียงโสบู
ไม่
บุรุษ
ยังไงก็ไม่กลับ
สุดที่รัก
เฮ้ย
หวาน เชียงโสบู
ทำไมอะทำไมอะทำไมต้องทำแบบนี้อะลืมหาเท่าทีแล้วเหรอ
อะไร
เฮ้ย
อะไรฮะ เขาลืมหาเท่าทีแล้วเหรอ
หมายความว่าไง
นามสกุลฉันไง
อ๋อ
นามสกุลเขาจ้ะ
เชียงสาบู
ก็แค่นามสกุลนะจ๊ะไม่มีอะไรหรอก
จริงไหมคะ
หลอกเนาะหลอกใช่ไหม
ขอเปรียบพี่เป็นนางไทยนา
มานี่เลย
ทำไมพี่ไม่
เชียงโสบู
ไม่
กลับไปหาถึงปล่อยให้นา
ฉันคู่มั่นนะ
เขาแห้ง ที่ปล่อยให้นาเขาแห้งหรือว่าพี่แกล้งไม่ไปหา ถึงปล่อยให้แห้งขึ้นรา
จะมากเกินไปแล้ว
ให้กลายเป็นนาหน้าแล้ง
นี่
สำหรับพ่อควายอยุธยา
ทำไม แล้วไง
เขาชอบที่นาผืนใหญ่
เฮ้ยแหม ทำเป็นพูด
ทำไม
มั่นใจขนาดไหนฮะว่าตัวเองผืนใหญ่อะ
เขาเรียกว่าซ่อนรูป
โอ้โหซ่อนรูป
มา
ซ่อนรูปหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอแล้วนะ
เพราะไทย
เหรอ
สนุกไทยถูกใจ
ไปก่อนเชียงโสบู
เมื่อคืนยังไทย
พูดอะไร
เกือบแจ้ง
ฉันไม่ยอม
รีบปล่อยให้ไทย
พอแล้ว
ตั้งหลายรอบ
อะไรอ่ะ
พูดอะไรเนี่ย
พี่แบงค์เขาชอบ ออกแรง
อายเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนตบหรอก หมายความว่ายังไงสุริยะอะไรฉัน
อธิบายมาแล้วนะเบค่ะ เจ้าพี่
บอกเหตุผลมาเดี๋ยวนี้
น้องจงหยุดพูดเล่นมาเห็น พี่เป็น ควายเหล็ก แม่นาใหญ่
นี่ทางนี้
นาเล็ก
ไม่ใช่
ฮะ
ทางนี้นี่ต้องนาใหญ่สิ อันเนี้ยเล็กเขายังเด็กอยู่
แหม เด็กอยู่แต่ก็สดก็ใหม่แม่
แล้ว
ใช่
นะ
นี่ฉันก็สดใหม่เหมือนกันเลยเว้ย
เขาพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
เด็กอะใหญ่ๆก็มีนะบอกให้โตแล้วนิดเดียวยังมีเยอะแยะ
โอ้โห ถ้าเป็นพูด
มันกูเนี่ย
อย่า
แม่นา ใหญ่
ดีมาก
นาเล็ก
แม่ดูสิ
มาพูดเปรตรุนแร
ทำไมต้องทำกับฉันแบบนี้อ่ะ
ง แม่นา เล็ก
เอ้ยโอ้ย
นาใหญ่
บอกว่าใหญ่
จะ พอให้สัญญา จะไถเร็ว หรือไถช้า
สุริยะราชัน
ก็อย่า ว่าพุงแช่ง
ทำไมอ่ะ
ถ้านาใคร ใหญ่แปลกสอนรามไทย
โอ้โห
แหลก ทุกแปลง
แหลกเหรอแหลกเหรอเราไปแหลกกัน
เอา
ชัยสมบูรณ์
ไป
หยุดนะ พี่บอกให้หยุดชัยสมบูรณ์
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพ
อย่าทำอย่างนี้
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันหนีไปไหน
ชัยสมบูรณ์ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับพี่น้อง เราเลิกกันตอนดีเราเลิกกันตอนประกาศเลิก
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ยังไม่ประกาศเลิกก็ยังเล่นกันต่อ เอา
หยุดเดี๋ยวนี้
อยู่เดี๋ยวนี้นะชัยสมบูรณ์
เล่นกับพี่ฉันเหรอ แกไม่ตายนะ
จุด จุด แหมมีภาพสโลว์แบบภาพยนตร์ด้วย
ตายแน่
อีนี่ตั้งใจกะจะตบน้องปอยให้สลบ
ลีลา
เอาแล้วครับ
แน่ นอน
และแล้วน้องแบงค์จะมาห้ามทันหรือไม่
หยุดนะ
และแล้
ชัยสมบูรณ์
ว หมดเวลาทำการแสดง กราบขอบคุณเจ้าภาพครับ กราบ